อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าพอเราขึ้นมหาลัยแล้วเนี่ยการทำงาน research หรือการทำงานวิจัยเนี่ยมันมีเยอะมากเขียนกันทีนึง ห้าร้อย คำหรืออาจจะพันคำด้วยซ้ำและด้วยการเข้ามาถึงของ เอ ไอ แน่นอนว่าเราก็ต้องใช้ เอ ไอ สำหรับการช่วยเขียนบ้างอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเพราะ เอ ไอ มันก็ช่วยทำให้งานเขียนของเราใช้เวลาน้อยลงแถมยังสมบูรณ์มากขึ้น แต่ปัญหาคืองานเขียนที่เราใช้ เอ ไอ ช่วยเนี่ยมันมักจะติด AI detector ครับที่แม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเขียนแทนทั้งหมดแต่แค่มีโทนของภาษาที่ดูเป็น เอ ไอ อยู่เราก็อาจจะโดนตีงานกลับมาให้ไปแก้ใหม่ได้นั่นเองครับทำให้ล่าสุดครับผมไปเจอ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่สามารถใช้ในการเปลี่ยนงานเขียนของเราที่อาจจะติดโทนภาษา เอ ไอ อยู่ให้กลายเป็นงานที่เขียนโดยภาษามนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือการ humanize งานนั่นแหละครับและ เอ ไอ ตัวนี้ก็คือ เอ ไอ humanizer dot เอ ไอ ครับผมซึ่งผมคิดว่าเหมาะมากๆสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ใช้ เอ ไอ สำหรับการช่วยเขียนงานวิจัยหรือ essay อยู่บ่อยๆถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยครับ โอเคครับทุกคนและนี่คืองานเขียนที่ผมเขียนเองขึ้นมาจริงๆ และผมต้องการที่จะนำงานเขียนชิ้นนี้ไปตรวจกับ ChatGPT หรือว่า เอ ไอ ตัวไหนก็ได้ว่า essay ของผมถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง มีคำผิดหรือว่าควรปรับโทนภาษาให้มันดูมีความ academic มากขึ้นไหม โดยผมจะทำการ ก๊อปตัว essay ของผมนะครับ แล้วก็ไปตรวจกับ เอ ไอ สักตัวหนึ่ง ซึ่งในวันนี้ผมขอเลือกเป็น DeepSeek ก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะเขียนว่า improve my essay and check spelling และทีนี้ก็รอให้ตัว เอ ไอ หรือว่า DeepSeek เนี่ยตรวจงานของเราแล้วก็ปรับปรุงงานของเรานะครับ รอแป๊บนึงนะทุกคน
Two thousand years later.
โอเค ทีนี้ เอ ไอ ก็ช่วยตรวจงานแล้วก็ปรับโทนภาษาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะทำการ proofread คร่าวๆว่า เอ ไอ เนี่ยมันมีการบิดเบือนเนื้อหาจากที่ผมเขียนไปหรือเปล่า โอเค ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็เนื้อหาตรงตามที่ผมเขียนขึ้นมา แล้วก็มีการปรับโทนภาษาให้มีความ academic แล้วก็ภาษาเนี่ยดูดูดีมากขึ้น อืม แต่ทีนี้เนี่ยถ้าผมส่งงานชิ้นนี้เข้าไป ผมมีความเสี่ยงว่าผมจะโดนตีงานกลับ ผมจะลองนำงานนี้เนี่ยไปลองเช็คกับ AI detector ดูก่อนว่ามันผ่าน AI detector ไหม เราก็ทำการก๊อปงานนี้ไปเลยครับ เราจะทำการไปที่ AI detector ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ สี่ ตัวเลยนะครับ นั่นก็คือ จี พี ที ศูนย์ Winston Zero จี พี ที แล้วก็ QSpot นะครับ ซึ่งแต่ละตัวนี้ก็โหดๆทั้งนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองเริ่มจากตัวแรกกันก่อน ก็คือตัว Zero จี พี ที ดูนะครับว่างานเขียนของเราจะผ่านหรือเปล่า อืม เอ ไอ จี พี ที ตรวจพบ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว QSpot ล่ะ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Winston เอ ไอ อืม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Human Score เขียนโดยมนุษย์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายครับ จี พี ที ศูนย์ ตัวนี้โหดมาก และแน่นอนว่าตัวโหดสุดก็ต้องตรวจเจอแน่นอน อืม เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการแก้เกมด้วย AI humanizer ครับ เราก็ทำการเขียน AI humanizer เนี่ยขึ้นมาเลย โอเค เว็บนี้นะครับผม ai humanizer dot ai เดี๋ยวผมจะทำการนำ essay ที่ใช้ AI สำหรับการ improve ตัวโทนภาษาเนี่ยเข้า AI humanizer แล้วก็ทำการ humanize หรือว่าทำให้งานเขียนชิ้นนี้จากงานเขียนที่ติดโทนภาษา AI ให้กลายเป็นภาษามนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็จะทำการ copy ตัวงานเขียนเข้าไป ตัว essay ของผมนะครับ แล้วก็ทำการ humanize โอเค ทีนี้มันก็จะมีการตรวจเบื้องต้นว่า โอเค มันตรวจผ่าน AI detector หลาย ๆ ตัวแล้วหรือยัง อืม ซึ่งเขาเขียนว่ามันได้กลายเป็นภาษาเขียนหรือว่าเป็นภาษาของมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะทำการนำตัว essay ของผมไปตรวจเช็คอีกทีว่ามันเป็นงานเขียนที่เป็น human written แล้วหรือยัง แล้วก็ไปที่ AI detector ตัวเดิมครับ แล้วก็ใส่งานเข้าไป ผลลัพธ์ก็คืองานเขียนของผมได้กลายเป็น human written หรือว่าภาษามนุษย์แล้วครับ อาจจะมีแค่ภาษาของ AI เข้ามาปะปนบ้างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่ายอมรับได้ครับ ทีนี้เราไปที่ตัว QSpot กันบ้างนะครับ แล้วก็ลบตัวเดิมออก แล้วก็ใส่ตัว essay ที่ผ่านการ humanize มาแล้ว อืม กลายเป็นว่างานเขียนชิ้นนี้มีความเป็นไปได้ว่าใช้ AI เขียน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่างานเขียนชิ้นนี้เนี่ยผ่าน ทีนี้เราไปที่ Winston AI กันบ้าง ทำการวาง text นี่นะครับ human score ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้งานเขียนได้กลายเป็นงานภาษามนุษย์แล้ว ทีนี้ก็อีกตัวหนึ่งอืม ตัว จี พี ที ศูนย์ ก็ตรวจว่างานเขียนชิ้นนี้เป็นงานเขียนภาษามนุษย์เหมือนกันนะครับ
กล่าวโดยสรุปนะครับ ถ้าใครที่ต้องใช้ AI ช่วยปรับงานเขียนหรือใช้สำหรับการช่วยทำวิจัยอยู่บ่อยๆ แล้วกลัวว่างานของเราอาจจะติด AI detector ก็สามารถใช้ ai humanizer dot ai ในการปรับโทนภาษาให้เป็น human written หรือภาษามนุษย์ได้ครับ โดยในการใช้ AI ตัวนี้ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนใช้ AI เขียนงานวิจัยหรือ essay ทั้งหมด แล้วนำไป humanize ส่งอาจารย์นะครับ แต่ควรจะใช้สำหรับการตรวจเช็คและปรับปรุงงานเขียนให้สมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับกับ ai humanizer dot ai และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและแชร์ต่อไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะแล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ